พาทุกคนมาชมตรงนี้นะคะ เขาจะมีเห็ดดำ เห็ด Trattkantarell เป็นทรงดอกไม้สวยๆ อยู่ในป่าตัดเหมือนเดิมนะคะ คิดว่าจะไม่เกิดก็เลยไม่ได้เข้ามาดูค่ะแม่ แต่ดูค่ะ พาชมก่อนนะ เกิดแบบนี้เลย แล้วก็ ตรงที่เป็นกลุ่มสวยๆ คือสวยมาก เขาจะเป็นเห็ดทรงกระหล่ำสีดำ ขาสั้น แต่ดอกจะสวยมากเลยค่ะ สวยเป็นดอกไม้เลยจ้าแม่ ดูค่ะ ขึ้นเป็นผืนแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเศษไม้ออก น้องถูกตัดป่าไปหมดแล้วน้องก็ยังรอดกันนะคะ สวยมาก แต่ขาเขาจะสั้นค่ะ ขาสั้นแล้วก็ขาจะตันๆ สีจะเป็นสีน้ำตาล ไม่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังแต่ขอเล่านิดนึงนะคะ แต่กี้เดินไปไกลมากพอสมควรค่ะ เดินไปสักประมาณ <laughs> เอ่อ สิบนาทีได้ทุกคน ลืมโทรศัพท์จ้า ใช้ทั้งกล้องและก็ GoPro นะคะ ตอนนี้ใช้มือถือถ่าย แล้วก็บางบางบางคลิปก็จะใช้ GoPro ถ่าย ทั้งกล้องกล้องทั้งสองตัวจะมีขาตั้งกล้องค่ะ แล้วเราก็เดินไปสิบนาทีแหละ เฮ้ย โทรศัพท์เราอยู่ไหน โทรศัพท์หายจ้ะแม่ ก็เลยเฮ้ย เดินย้อนกลับมาในป่า เพราะว่าขาขาตั้งกล้องมันยาวค่ะ มันอาจจะถูกกิ่งไม้เกี่ยวร่วงอะไรประมาณนั้น บังเอิญค่ะ บังเอิญเป็นความโชคดีวันนี้นะคะ ที่ใช้มือถือถ่ายเห็ดผึ้งหวานค่ะ ก็เลยมาย้อนกลับตรงเห็ดผึ้งหวานเกิดดอกแรก แล้วก็เดินย้อนหาโทรศัพท์มือถือจ้าแม่ ก็เลย ก็เลยมาเห็นโทรศัพท์มือถือตัวเองปักอยู่ที่ดินค่ะ เพราะว่าเราใช้ GoPro